ชีวิตคือของขวัญล้ำค่า นี่มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ แต่มันคือเรื่องจริง ชีวิตคือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่เราได้รับมา แล้วไงต่อ เรามักจะลืมความจริงข้อนี้ไปซะสนิท เรายุ่งอยู่กับการวิ่งไล่ตามอะไรก็ไม่รู้มากมาย ไล่ตามเงินทอง ไล่ตามตำแหน่ง ไล่ตามความคาดหวังของคนอื่น จนลืมไปว่าตัวเราเองหายไปไหน ชีวิตเราก็เหมือนกับลูกอมเม็ดหนึ่ง ตอนเด็กๆ เราได้ลูกอมมาหนึ่งเม็ด เราจะมองมันอย่างมีความสุข คิดว่าจะกินตอนไหนดี กินคำเดียวหมด หรือจะแบ่งกินทีละนิด แต่พอโตขึ้น ลูกอมในมือเรามันกลายเป็นภาระไปซะอย่างนั้น เรามัวแต่คิดว่าต้องรีบกินให้หมด ต้องกินให้เร็วกว่าคนอื่น ต้องซื้อเม็ดใหญ่ที่สุด จนลืมไปว่าความสุขของการได้กินลูกอมคืออะไร มันเศร้าเนอะ เราใช้ชีวิตเหมือนนักเดินทางที่มัวแต่ก้มหน้าดูแผนที่ จนไม่ได้เงยหน้ามองวิวข้างทางที่สวยงาม ผมไม่ได้จะบอกให้ทุกคนทิ้งทุกอย่างแล้วไปนั่งสมาธิใต้ต้นไม้หรอกนะครับ แต่ผมอยากชวนให้เราลองเปลี่ยนมุมมองกันดูบ้าง ชีวิตก็เหมือนกับเกม เกมที่มีด่านให้เราต้องฝ่าฟัน เกมที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และเกมที่ไม่มีใครเป็นคนตัดสินว่าเราเล่นดีหรือไม่ดี นอกจากตัวเราเอง แต่แปลกนะ ทำไมเราถึงไปให้คนอื่นเป็นผู้ตัดสินซะส่วนใหญ่ ความสุขไม่ได้หาซื้อได้ แต่มันสร้างได้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่บางคนดูเหมือนจะมีชีวิตที่ง่ายกว่า ดูมีความสุขมากกว่า พวกเขาอาจจะไม่ได้เจอเรื่องดีๆ เยอะกว่าเราหรอกนะ แต่พวกเขาเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆ ในชีวิตได้มากกว่าต่างหาก ชีวิตก็เหมือนกับสวน ถ้าเรามัวแต่บ่นว่าทำไมดอกไม้ไม่สวย ทำไมมีแต่ต้นหญ้า เราก็จะไม่มีวันมีความสุข แต่ถ้าเราลองลงมือปลูกมันเอง ลองรดน้ำพรวนดิน ลองใส่ปุ๋ย สักวันดอกไม้ที่เราปลูกก็จะบานสะพรั่ง และความสุขของเราก็จะบานตามไปด้วย แล้วการสร้างความสุขมันทำยังไง มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ใกล้ตัว 1. ขอบคุณให้บ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่ขอบคุณใครก็ได้นะ แต่ลองขอบคุณตัวเองด้วย ขอบคุณที่วันนี้ตื่นขึ้นมาได้ ขอบคุณที่ยังหายใจอยู่ ขอบคุณที่ยังได้เห็นแสงแดด ขอบคุณที่ยังมีโอกาสได้ทำอะไรต่างๆ การขอบคุณจะทำให้เรามองเห็นสิ่งที่เรามีมากกว่าสิ่งที่เราขาด 2. ปล่อยวางให้เป็น ชีวิตก็เหมือนกับการเดินทางบนรถเมล์ บางทีเราก็ต้องลงจากรถบ้าง ลงจากรถคันเก่าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความผิดหวัง ลงจากรถคันที่เต็มไปด้วยความคาดหวังของคนอื่น จนลืมไปว่าตัวเราเองหายไปไหน ชีวิตเราก็เหมือนกับลูกอมเม็ดหนึ่ง ตอนเด็กๆ เราได้ลูกอมมาหนึ่งเม็ด เราจะมองมันอย่างมีความสุข คิดว่าจะกินตอนไหนดี กินคำเดียวหมด หรือจะแบ่งกินทีละนิด แต่พอโตขึ้น ลูกอมในมือเรามันกลายเป็นภาระไปซะอย่างนั้น เรามัวแต่คิดว่าต้องรีบกินให้หมด ต้องกินให้เร็วกว่าคนอื่น ต้องซื้อเม็ดใหญ่ที่สุด จนลืมไปว่า ความสุขของการได้กินลูกอมคืออะไร มันเศร้าเนอะ เราใช้ชีวิตเหมือนนักเดินทางที่มัวแต่ก้มหน้าดูแผนที่ จนไม่ได้เงยหน้ามองวิวข้างทางที่สวยงาม ผมไม่ได้จะบอกให้ทุกคนทิ้งทุกอย่างแล้วไปนั่งสมาธิใต้ต้นไม้หรอกนะครับ แต่ผมอยากชวนให้เราลองเปลี่ยนมุมมองกันดูบ้าง ชีวิตก็เหมือนกับเกม เกมที่มีด่านให้เราต้องฝ่าฟัน เกมที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และเกมที่ไม่มีใครเป็นคนตัดสินว่าเราเล่นดีหรือไม่ดี นอกจากตัวเราเอง แต่แปลกนะ ทำไมเราถึงไปให้คนอื่นเป็นผู้ตัดสินซะส่วนใหญ่ ความสุขไม่ได้หาซื้อได้ แต่มันสร้างได้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่บางคนดูเหมือนจะมีชีวิตที่ง่ายกว่า ดูมีความสุขมากกว่า พวกเขาอาจจะไม่ได้เจอเรื่องดีๆ เยอะกว่าเราหรอกนะ แต่พวกเขาเลือกที่จะมองเห็นสิ่งดีๆ ในชีวิตได้มากกว่าต่างหาก ชีวิตก็เหมือนกับสวน ถ้าเรามัวแต่บ่นว่าทำไมดอกไม้ไม่สวย ทำไมมีแต่ต้นหญ้า เราก็จะไม่มีวันมีความสุข แต่ถ้าเราลองลงมือปลูกมันเอง ลองรดน้ำพรวนดิน ลองใส่ปุ๋ย สักวันดอกไม้ที่เราปลูกก็จะบานสะพรั่ง และความสุขของเราก็จะบานตามไปด้วย แล้วการสร้างความสุขมันทำยังไง มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ใกล้ตัว 1. ขอบคุณให้บ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่ขอบคุณใครก็ได้นะ แต่ลองขอบคุณตัวเองด้วย ขอบคุณที่วันนี้ตื่นขึ้นมาได้ ขอบคุณที่ยังหายใจอยู่ ขอบคุณที่ยังได้เห็นแสงแดด ขอบคุณที่ยังมีโอกาสได้ทำอะไรต่างๆ การขอบคุณจะทำให้เรามองเห็นสิ่งที่เรามีมากกว่าสิ่งที่เราขาด 2. ปล่อยวางให้เป็น ชีวิตก็เหมือนกับการเดินทางบนรถเมล์ บางทีเราก็ต้องลงจากรถบ้าง ลงจากรถคันเก่าที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความผิดหวัง ลงจากรถคันที่เต็มไปด้วยความคาดหวังของคนอื่น จนลืมไปว่าตัวเราเองหายไปไหน 3. หัวเราะให้มากขึ้น หัวเราะเป็นเหมือนยาบำรุงหัวใจ ยาที่ไม่มีวันหมดอายุ ยาที่ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน ลองดูหนังตลก ลองคุยกับเพื่อนที่ตลกตลก ลองเล่าเรื่องตลกให้คนอื่นฟัง แล้วเราจะรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย 4. แบ่งปันให้เป็น ความสุขก็เหมือนกับของวิเศษ ยิ่งเราแบ่งปันให้คนอื่นมากเท่าไหร่ ของวิเศษชิ้นนี้ก็จะไม่ลดน้อยลง ลองแบ่งปันรอยยิ้ม ลองแบ่งปันความรู้ ลองแบ่งปันความสุขให้คนรอบข้างดูบ้าง แล้วเราจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร 5. ให้อภัยให้เป็น ชีวิตก็เหมือนกับหนังสือ บางบทก็อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่น่าจดจำ บางบทก็อาจจะเต็มไปด้วยความผิดหวัง แต่เราไม่ได้มีหน้าที่แก้ไขทุกตัวอักษรในหนังสือเล่มนี้ เราแค่ต้องพลิกหน้าแล้วเดินหน้าต่อไป การให้อภัยตัวเอง ให้อภัยคนอื่น มันคือการปลดปล่อยพันธนาการที่เราสร้างขึ้นมาเอง 6. ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ชีวิตก็เหมือนกับงานศิลปะ งานศิลปะบางชิ้นอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ อาจจะมีรอยเปื้อน อาจจะมีรอยขีดข่วน แต่นั่นแหละคือเสน่ห์ของมัน เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร ขอแค่เราเป็นตัวเราเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็พอแล้ว และสิ่งสุดท้ายคือ อยู่กับปัจจุบันให้ได้ ชีวิตก็เหมือนกับลมหายใจ เราไม่สามารถหายใจในอดีตได้ เราไม่สามารถหายใจในอนาคตได้ เราหายใจได้แค่ในตอนนี้ ลองใช้ชีวิตในทุกๆ ลมหายใจ ลองใช้ชีวิตในทุกๆ นาที แล้วเราจะรู้ว่าชีวิตคือของขวัญล้ำค่าอย่างแท้จริง ชีวิตก็เหมือนกับวงดนตรี แต่ละคนก็เล่นเครื่องดนตรีของตัวเองไป บางทีก็เล่นผิดคีย์บ้าง เล่นพลาดบ้าง บางทีก็เสียงดังไปหน่อย บางทีก็เบาไปหน่อย แต่นั่นแหละคือความสนุก ถ้าทุกคนเล่นได้เป๊ะๆ เหมือนกันหมด วงดนตรีนั้นก็คงไม่มีเสน่ห์อะไรเลย ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องเป็นนักดนตรีที่สมบูรณ์แบบ เราแค่ต้องเป็นนักดนตรีที่มีความสุขที่ได้เล่นใน